การฝึกภาษา มันไม่ใช่แค่แบบ โอ๊ยลองทำไปดูก่อน No ไม่ใช่ค่ะทุกคน การแบบตัดสินใจฝึกภาษานะคะ ก็คือเหมือนการตัดสินใจ ฉันจะไปวิ่งมาราธอน <laughs> ฉันจะไปวิ่งมาราธอนนะคะทุกคน นั่นแหละ มันเหมือนกับการที่เราต้องตัดสินใจฝึกการวิ่งมาราธอนทุกวัน การคุมอาหาร การที่เราจะต้องฝึกค่อยๆวิ่ง วันละนิด วันละนิด วันละนิดนะคะ ด้วยแรงบันดาลใจที่ว่าวันหนึ่งฉันจะวิ่งให้ครบมาราธอน มันเหมือนกับการวิ่งมาราธอน ดังนั้นนะคะ การตัดสินใจเพื่อฝึกภาษาเนี่ย มันใช้เวลา ไม่ใช่วันนี้คุณเรียนแล้ว 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์คุณจะพูดได้เลยนะคะ No <laughs> อันนั้นมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ค่ะยกเว้นคุณจะเกิดมาเป็น genius แบบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อย่างเงี้ยก็จะทำได้ แต่เราเป็นคนนะคะ คนปกติเนี่ยต้องใช้เวลาในการฝึก